อืม ก็ มืดตึบ ก็สวัสดีนะนักตกปลานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ลำแม่ลาสิงห์บุรีอยู่กับ เพื่อนชั่วและน้องเลวนะฮะ ทำคลิปมาเป็นปีแล้วไม่เคยมาช่วยทำมาหากินเลยนะครับก็
ครั้งแรกครั้งแรกคลิปเนี้ยประมาณแปดวิว
อืมน้ำตาจะไหลดูนั่งดูกันเองแล้วก็กินเบียร์ไปด้วย
เหี้ยโดน พูด
ก็ อยู่นี้อยู่ลำแม่ลานะครับ แต่แพนี้ไม่ต้องถามนะครับ เป็นแพส่วนตัวนะฮะไม่ไม่ไม่ได้เปิดรับนักตกปลานะครับ เป็นแพของ ท่านสวสิงห์บุรีนะครับ ก็ พอดีขอความอนุเคราะห์ท่านมาลงนะครับ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้เรามาลงเล่นกันนะฮะ ก็อยู่ที่ลำแม่ลาสิงห์บุรี
รอชมรอชมครับผม
ทีนี้ก็ลงไปสองทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วครับ เพราะว่าเพื่อนช้าบ้างน้องช้าบ้างนะฮะก็เพิ่งลงไปครับ
เหรอวะ
ไปแค่สามคันนะก็
ใช่เหรอวะ เออ
เดี๋ยวเรา ลุ้นกันคืนนี้นะครับ เพราะว่า รอบๆนี้กันนักตกปลาเยอะนะครับ ช่วงนี้แม่ลานักตกปลาเยอะมากนะครับ แล้วก็ฉวยโอกาสมาลงช่วงนี้ จำแจมาเข้าไปนะครับ เพราะหาหมายริมฝั่งน่าจะลงยากก็เลยใช้ทางทางลัดใช่ไหม ใช้กำลังภายในนิดหน่อยขอลงตรงนี้นะ เอาไปฮะลุยกันตอนนี้ส่งไปแล้ว
ดูมาดูบรรยากาศดูบรรยากาศได้นะ
สามคัน ก็น่าได้ลุ้นอยู่ครับ เมื่อกี้นี้ก็ถามถามนะนะริมฝั่งเขาก็พอได้กันอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมาช้าหน่อยตลาดวายก็เดี๋ยวอาศัยเฝ้าตื้อๆเอาไปครับลุย นะฮะน้องชั่วกับเพื่อนชั่วมันทิ้งผมแล้วฮะ
บ๊ายบายนะจ๊ะ
จ้า
โชคดีจ้ะ
จ้า ก็สองชั่วโมงแล้วนะครับ ปลายังระแวงระแวงอยู่ครับกินแอดหายแอดหายนะครับแล้วก็มี ลากยาวไปทีวัดแล้วก็สู้กันแป๊บเดียวนะเอาไม่ได้ไม่อยู่นะก็ ไม่เป็นไรครับเพิ่งห้าทุ่มยังลุยต่อนะฮะ วันนี้จะเอาให้เห็นตัวให้ได้นะครับ ไปครับลุย ขอบคุณครับ โอ้ไซส์นี้ หย่อนเจ็ดไม่เท่าไหร่นะ โอ้ยมาเลยครับแต้มแรกตอน เที่ยงคืนวะ
ใช่ไหมพี่เที่ยงคืน
นวดกันยาวๆเลย เรียง
หมดแล้ว
มาแล้วครับแต้มแรกเป็นบิ๊กหวายแต่ว่า คลิปไม่คลิปไม่น่าจะได้เพราะว่า มันมืดมากเลยแฟลชมันไม่ออก โอเคอยู่ สู้มันอยู่นะฮะสู้มันมากนานด้วย นวดเป็น ยู แอล เลย หวายแต้มแรกมาแล้วนะครับ แต่ว่า คลิปน่าจะ ดูลำบากหน่อยนะครับ แต่เพราะว่าแสงเราไม่พอฮะ ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปอัดปลายงูนะครับ แฟลชไม่สาดนะครับ ก็ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะพยายามนะครับ แก้ไขในครั้งต่อไปนะครับ ไปครับลุยกันต่อเพิ่งเที่ยงคืนนะครับ มีวืดมั่งละบ้างแต่ก็เอามาได้ตัวหนึ่งก็ยังถือว่าดีแล้วครับ เห็นป่ะเนี่ย ตัวนี้แม่งเพิ่งขึ้นแป๊บเดียวนะ ขึ้นกลางกลุ่ม
ตัวที่เพิ่งขึ้นใช่ไหม ขอขอครับ ขอ
โอ้โหไอ้เหี้ยปาดปาดไอ้นี่ว่ะ
โอ้โหพี่ตามเลยพี่ต้องเดินตามอ่ะ
ปาดไอ้นี่ว่ะ
ให้มันวิ่งออกเลย
เดินเข้าได้ไหม
ไม่ได้พี่เดินเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้พี่ ไม่มาหรอก
โอ้ยสายที่แบบ
ปล่อยปล่อยไปได้ปะ
ปล่อยปล่อยออกมา
มันมุดเข้าอย่างเดียว เข้าแน่เลย โอกาสขาดสูงนะ ไม่เห็นสายเลย
ไปนู่นเดินตามพี่เดินเดินย้อนลงไปตรงเดินไปตรงนู้น
ออกแล้วออกแล้ว
เดินไปตรงนู้น
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ออกไปแล้วไปแล้วอ้อมอ้อมต้นไม้หน่อยพี่
อ๋อไม่ได้แล้วตอนนี้ติดต้นไม้อยู่
ไม่เห็นสายเลย
อยู่ตรงโคนต้นไม้
ต้นโอ้โห
โคนต้นไม้เลยพี่
แต่ทุลักทุเล ลงได้ไหมนะ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ครับ
ลงไม่ได้อะ ลงไปจมอ่ะ
แต่ปลาก็อยู่
ยังมาแล้วออกมาแล้วออกจากต้นไม้แล้ว
ถ้ามันออกมาทางนี้หน่อยนะสวยเลย ไม่ออก โอ้ย
ออกแล้วออกแล้วครับ นี่พี่
พี่ยกคันไม่ใช่ไม่ใช่ พี่จะไปเดินตามมาดิพี่ดึงมันไว้นี่ นี่
ไม่ผมจะเดินให้มันพ้นนู่น
มันพ้นแล้วพี่พี่เดินย้อนกลับมา
พี่พี่คันนี้ คันนี้ต้อง
ไปชอบถ่ายปลาเออไป ถ่ายปลาถ่ายถ่ายปลา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ติดจ๊อบ โอ้ขอบคุณครับ ใหญ่กว่าตัวนั้น แต่ตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะ เบิ่มเลย
พอกัน
โยนตีสองกินตีสี่ ผมว่าเออนะเดี๋ยวสักพักจะนั่งเปลี่ยนเหยื่อ บ่มเลยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยครับ รักทุเลมากครับไซส์ ตัวไซส์ดีนะ ก็มืดหน่อยนะฮะช่วงตีสี่เรา มาเพิ่มอีกแต้มเนี่ยไซส์น่าจะมีเกือบเกือบสิบเนี่ย ลากยาวเลยนะฮะบึ้งแรก พันกระชังไปนิดหนึ่งนะฮะ บุญอยู่พักหนึ่งนะแต่ก็ได้นะนะเขาช่วยเอาขึ้นมาได้นะ ไปฮะเดี๋ยว สู้ต่อยันฟ้าสางครับวันนี้ ปลาที่นี่ไซส์ดีมากครับ ก็ ไซส์ดีๆเลยฮะ น่าจะมีสิบนั่นแหละฮะสองตัวนี้ บิ๊กๆเลยนะฮะไซส์บิ๊กเลย เช้าแล้วนะครับมาหัวรุ่งนี้แอบหลับไปหน่อยนึงนะฮะก็ สู้ไม่ไหวครับง่วง ก็ตื่นมาทีหกโมงกว่าเก็บของกลับครับเดี๋ยววันนี้ต้องเตรียมตัวกลับลพบุรีก็คลิปนี้จะดูมืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหาเวลามาตกกลางวันบ้างนะครับก็ แต่ส่วนมากปลาแม่ลามันเข้ากลางคืนนะฮะก็ต้องมากลางคืน อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับก็ลงไปสามคันได้มาสองตัวก็ถือว่าโอเคละ อุปกรณ์เรื่องแสงไม่มีเลยนะครับคลิปนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ เอาครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ ไงเดี๋ยว คลิปหน้าไปไหนมาติดตามกันอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ